สำบายดีพี่น้องป้องปายอ้ายชายหญิงก้าวทักทายสบายดีพี่น้องไปทางฝั่งซ้ายสปป.ลาวพี่น้องทางโซนยุโรปและก็พี่น้องประเทศไทยบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ตะดุยและพาพี่น้องมาหาซ่องเบิงหั่งมิ้มเนาะครับเนาะ หรือว่าตามล่าหาผึ้งมิ้ม แบบ หาไปเรื่อยๆนะมันละพอหรือมีพอแต่ว่าเห็นแม้มัน เนาะพอเฮาเห็นแม้ปุ๊บนี่ มิ้มละหากินมีไก่หั่งพี่น้อง เฮาละสามารถ นำได้แล้วก็ซ่องหาได้เนาะพี่น้องเนาะมาไปลุ้นกันเลยว่า เฮาละพอมีมบ่เฮาละเป็นมืออาชีพบ่ <laughs> เนาะพี่น้องหรือว่าเป็นมือสมัครเล่นเนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งกันเลยครับผมตามไปเบิ่งครับพี่น้อง ละพี่น้อง ตอนนี้เฮากะ มาเลาะเบิ่ง หลักๆเลยเนาะพี่น้องเนาะ เฮ้ย แม่ต่อเลยพี่น้องอ้าวมีแม่ต่อเดี๋ยว พี่น้อง แม่ต่อ โอ้ ว่าเราตามหามิมไปเห็นแม่ต่อพี่น้องเห็นน้ำอยู่บ่เนาะ บินอยู่เนาะ โอ้บินอยู่เทิงพี่น้อง บินอยู่เทิงนะนี่เป็นเถอะเนาะ <coughs> มื้อนี้มาเอ็ดคลิปมิมเนาะ หลักๆเลยเนาะพี่น้อง เข้าละมาหากิน มาเอาน้ำบอกไงก็ดีเนาะพี่น้อง มาเอาน้ำ เวลาเฮามาตาม เฮาก็ต้องมาหาเบิ่ง แม่มิมที่มาเอาน้ำเนาะพี่น้อง เทคนิคง่ายๆเนาะพี่น้อง แต่ว่ากล้องตะดุยก็ไม่ได้ดีก็ดอเนาะก็ จักเลยจับภาพ ผึ้งมิมได้สำเร็จเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็ส่องเบิ่งเนาะพี่น้องหาเบิ่งว่า เพิ่นมาเอาน้ำบ่เนาะพี่น้องคันเพิ่นมาเอาน้ำก็แสดงว่าห้างอยู่คือแถวนี้เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือหนองน้ำบริเวณนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็จะประมาณนี้เนาะพี่น้อง ละพี่น้องหลังจากเฮา นำเบิ่งเนาะพี่น้องเพิ่นมาเอาน้ำอยู่เมื่อกี้นี่ตัวหนึ่งแต่ ยุ่งเยอะหลายก็มิมเลยพี่น้องเลย <laughs> ก็จำเป็นต้องซ่องประมาณนี้เลยพี่น้องเลย ประมาณเฮาก็แนมหาเนาะ แนมหาอยู่ในภูมิพงไม้ว่าสันเถาะเนาะ แนมไปเรื่อยนะฮะที่คิดว่า เขาจะอาศัยอยู่เนาะแต่ว่าขั้นเห็นแม้เขา มาตอมดอกไม้หรือว่ามาตอมไอ้ อันนั้นแหละตอมไอ้น้ำเอาน้ำละแล้วอยู่มีไก่แม้ต่อก็คือกันนะพี่น้องเลย แม้ต่อมาเอาน้ำหรือว่ามาเอาไม้เดาะเนาะมาเอาไม้เดาะก็มาเอาน้ำนี่ ละมีไก่ กะ ลุ้นไปพี่น้องลุ้นไปหาไปเนาะ กะละซ่องๆไปนี่อยู่เดี๋ยวพี่น้องนะ มันจะมีดอกไม้ตรงนี้ดูดิ นี่เอ๊ะมดยุ่งมีแม่นมด มีดอกไม้ดอกไอ้อันนั้นเนาะ อันนั้นนะมันจะมีแม้ ผึ้งมิ้มเนาะผึ้งมิ้มเรามาตอมอยู่แถวๆนี้เดี๋ยวเข้าไปลุ้นเบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะ นั่นๆพี่น้องนั่นๆนะมีแม้หนึ่ง พี่น้องเห็นบ่บินไวพี่น้อง เยอะบงเยอะเยอะเยอะวงเฮ้อพี่น้องเบิ่งกะ อัน วงเขามีทันเนาะพี่น้องเนาะแต่เขาละตอมไอ้ดอกไม้อยู่หันเนาะเก็บดอกไม้แล้วก็ไอ้บินมาประมาณนี้ อยู่บริเวณนี้เนาะ น่าจะเนาะ กะ ส่องบาทที่นี่เขาก็ส่องนะพี่น้อง อันนี้คือวิธีการแนมเนาะวิธีการแนมว่า แม้เพิ่นบินแวบเฮาแวบเฮาแวบเอาะเนาะ หรือว่า บินไปไกลเด้เดี๋ยวพี่น้องนั่นนะเด้นั่น เจอแล้วพี่น้องเจอแล้ว พี่น้องเห็นป่ะพี่น้อง นั่นไงเดี๋ยว ตะดุยแล้ว ซูมให้พี่น้องเบิ่งหน่อย ถือว่าหมานได้พี่น้องถือว่าหมานฮะ แค่เห็นแม้เพิ่น บินเนาะบินเลาะเก็บน้ำเพิ่งน้ำหวานแล้วก็เฮาก็ มาส่องมาเบิ่งก็ เห็นจนได้พี่น้องเลยนะเดี๋ยว พี่น้องเด้อ นั่นๆโอ้จะซูมให้พี่น้องเบิ่งเด้อแล้วพี่น้องตอนนี้ ตะดุยแล้วทำการซูมให้พี่น้องเบิ่งเนาะ นั่นไงพี่น้องเห็นบอกพี่น้อง ห้างใหญ่พอสมควรเลยพี่น้องเอ้ยเนี่ย เจอแล้วครับพี่ๆเพื่อนๆเนาะ อ้าวแล้วนะครับพี่น้องหลังจากเฮาเห็นหั่งเพิ่นเรียบร้อยเลยเนาะ เฮาก็เลยทำการตีได้พี่น้องเอ้ยแต่ว่า ระหว่างที่เฮาตีนะก็ต้อง เงียบๆเนาะพี่น้องเนาะขออนุญาตบัดคำ ทำการตีเนาะ ลุยกันเลยครับพี่น้อง เลยนะครับพี่น้อง เรียบร้อยพี่น้องเลย ถือว่าโอเคนะฮะ อันนี้เอามาตั้งให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ตอนแรกว่าเพิ่นละหาง เบิ่งด่างเบิ่งเผลอ ว่าแล้วเรามีได้หางได้ พี่น้องเอ้ย ขี้โต๊ะกันก็เป็น <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ เอาละพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องเบิ่งเนาะ สำหรับคลิปนี้ ตาดุยก็ขอขอบมกขอบเจอพี่น้องป้องปายเนาะ โอ้เห่อฟดอ๋อพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะนี่พี่น้อง แต่ด้วยก็ขอขอบมกขอบเจอพี่น้องบงปลายเนาะที่แวะมาเป็นกำลังแรงมกกำลังแรงเจอ ดูยูเซอร์เนาะ แวะมาเอาเพิงนำตะดุยเนาะ วิธีการตามหากะละประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย ประมาณว่า แน่เบิ้งแหม่มันเนาะ แต่ก็มันก็ลังเธอมันก็ฟุกนะก็เห็นลังเธอก็ยุเคอก็มีเห็นได้พี่น้องเอ้ย ลังเธอตามีเยอะดีเนาะ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ย่ามาพอสมาพาควรผู้ค้าก็ขอขอบมกขอบเจอเนาะพี่น้องเนาะ ตะด้วยก็ขอขอบมกขอบเจอพี่น้องว่องป่ายเนาะที่แวะมาเป็นกำลังแรงมกกำลังแรงเจอดูยูเซอร์เนาะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้อง นี่เพิ่ง อ่ะขออนุญาตจบคลิปลงสำนี้เด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบายครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมโอ้ยยุงโอ้ยเห่อฟดอ๋อพี่น้องเอ้ย คักกะลี